Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I can't be perfect.
สวัสดีครับมาพบกับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำนะครับ กับโลกแห่งเกมแห่งนี้นะครับ กับผมนาย OHYeaH X Gamer นะครับ เกมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ แน่นอนครับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับ น่าจะรู้ เกมจากเครื่อง PlayStation วันนะครับ เกมจากเกมเครื่องเกมยุคเก่านะครับเจ้า Crash Bandicoot part นี้เป็น part ที่ ยี่สิบ กันแล้วเข้าไปลุยกันเลย Start มาลุยกันต่อนะครับ กับด่านที่มีชื่อว่า Slippery Climb นะครับ การปีนป่ายที่แสนจะลื่นนะครับ จะเป็นอย่างไรเข้าไปลุยกันเลย Let's go Slippery Climb โอ้โหโผล่มาในฉากนี้นะครับโอ้เป็นน่าจะเป็นปราสาทเต็มไปด้วยหินนะครับ โอ้ยมีฝนตก ปล่อยๆฝนตกพรำๆนะครับ มีหน้าล่ะ มันถึงตั้งชื่อว่า Slippery นะครับ ลื่นนะครับ โอเค จะยากแค่ไหนก็ต้องลุยไปให้ได้ อะไรเนี่ย เอ้ย ต้องรอให้บันไดมันผุดขึ้นมาก่อน โอเค ด้านหน้านะครับ มีแผ่นเลื่อน แผ่นหินเลื่อนไปเลื่อนมา ต้องกะจังหวะ แล้วก็กระโดด โอ้ย มีตัวเพิ่มอยู่ข้างในนั้น ไม่เป็นไร เลยไปแล้ว ไป โอ้ย มีมือโผล่มาจากกรงข้างล่างนะครับ สปินไปเลย โอ้โห มือตัวอะไรเนี่ย ไปกันต่อ แท่นพุบพุบโผล่โผล่นี่นะ เข้าไปสปินลังข้างในเลย โอเค เก็บแอปเปิลมา ไปกันต่อนะครับ กระโดดไปที่แท่น แล้วก็แท่นอีกหนึ่งทีนะครับ อันนี้หมุนเป็นวงกลมนะครับ การที่เราจะไปฝั่งโน้นน่าจะต้องเหยียบหัวเจ้านกตัวนี้แล้วก็กระเด้งไปนะครับ โอ้โห เหยียบอีกหนึ่งทีกะจังหวะให้ดีนะครับ มีตัวเพิ่มด้วย แต่ผมไม่ขอเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวมันจะล่วงไปข้างล่าง อย่าโลภมาก เดี๋ยวลาภหาย โอเค มาหมุนตรงที่ชัวร์ๆดีกว่านะครับ ได้เจอหน้าเจ้าด็อกเตอร์มาอีกหนึ่งหน้านะครับ โอเค ไปรอจังหวะนะครับ ให้มันโผล่มาก่อนแล้วก็อีกอันโผล่โผล่แล้วก็กระโดดไป ถ้ากระโดดช้าก็จะล่วงไปครับ โอ้ย ไอ้มือสัตว์ประหลาดออกมาจากกรง ต้องสปินนะครับ สปินรัวๆ แล้วมันก็จะหายไป เจ้านกนางแอ่นตัวใหญ่มาอีกแล้ว รอมันลงไปข้างล่าง แล้วก็กระโดดจำมันกระดอนขึ้นไปเลย โอเค สองตัวติดนะครับ มันจะสลับกันขึ้นขึ้นลงลง ต้องกาจังหวะตัวนี้ตัวนี้ โอเค เสียวมากครับ มีบันไดที่พับขึ้นได้พับลงได้นะครับเราต้องรอให้มันพับขึ้นก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะสไลด์ร่วงลงไปด้านล่างแน่นอนแท่นอะไรเนี่ย อ๋อเป็นลิฟต์ครับอ้าวกระโดด ถึงโอ้ยไปอย่างเร็วครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสไลด์ลงนะครับ นี่นะ เป็นอะไรอีกแท่นผุบผุบโผล่กระโดดไปที่ลิฟต์โอเค ขึ้นยังไงเอ่ยอ๋อ มีที่กระโดดให้อยู่ตรงนี้อย่าล่วงไปล่ะ กระโดดไปรอจังหวะให้บันไดมันโผล่มาด้วยนะครับไม่งั้นเราจะสไลด์ล่วงไป โอเค โอ้โห มันรู้สึกว่ามันจะพุบพุบโผล่อย่างเร็วมาก กะจังหวะให้ดีไป แต่ละอันแต่ละอันนะครับเร็วมาก โอเคไปพักก่อน ด้านล่างของเจ้าแท่นพุบพุบโผล่ก็มีหนามมันแหลมคมนะครับถ้าล่วงลงไปก็โดนมันทิ่มตายแน่ขึ้นลิฟต์ไป โอเค อันนี้บันไดธรรมดาไม่มีปัญหา กระโดดไปไกลๆเลยสปินไม่มีอะไรครับ บันได เสียวมากครับเจอจุด checkpoint แรกแล้วโอ้โหกว่าจะเจอเล่นมาซะนานเลย ขึ้นลิฟต์ไป โอ้ย แท่นวนอีกแล้วครับมันจะวนไปทางไหนเนี่ย จับทิศทางให้ถูกครับโอ้ย อันนี้อันนี้ไปต่อโอ้ยล่วง ชักเริ่มยากแล้วครับด่านนี้ กะจังหวะให้ดี ไปไหนต่ออันนี้โอ้โหย ไปเหยียบแท่งหนามได้เอาไหม ไม่ว่ากัน เหยียบติดติดยังไงฟะนี่ ขออีกที ไป ใจเย็นเจ้าแคลช ช้าๆได้พาเล่มงามเคยได้ยินไหมสุภาษิตนี้ อย่าล่วงไปอีกรอบล่ะโดนหนามแทงก้นตายแน่เอ้าเจอลิฟต์แล้วโอ้ย แล้ว แล้วจะลงไปทำไมเนี่ยเอ้ย เจ็บใจตัวเองเอาไหมครับมาช่วยกันลุ้น ให้เจ้าแคลช ผ่านด่านนี้ไปได้อย่างรวดเร็วโอ้ย ตรงไหนต่อตรงนี้นี่นะ เอาขึ้นลิฟต์อย่าล่วงไปแบบเมื่อกี้ล่ะ โอเค ขอพักเหนื่อยก่อนตรงนี้โอ้ย เอ๊ะได้ยินเสียงใครขว้างอะไรลงพื้น ไปดูซิจำอ๋อเป็นลูกน้องของเจ้าด็อกเตอร์นีโอนะครับกำลังขว้างขวดวิธีทดลองอยู่อ้าว spin ไปอย่างง่ายๆเลย Let's go go ahead ไปลุยกันต่อเลยกระโดดไป โอ้ยมีเจ้านกนางแอ่นยักษ์กระโดดเหยียบหลังมันจำกะจังหวะดีๆนะครับอย่าให้ล่วงลงไปด้านล่างตายอย่างเดียว อีกหนึ่งตัว จำโอ้ยเสียวมากครับ เอาจำเกือบเกือบแหมมันขึ้นมาพอดี เก็บหน้าเจ้าด็อกเตอร์ไนตรัสนะครับลูกน้องของด็อกเตอร์นีโอได้อีกหนึ่งตัว กระโดดเหยียบหัวนกไป ลุยกันยาวๆเลยโอ้ยไอ้มือปีศาจ spin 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 เหยียบก็ได้โอเค เจ้านกนางแอ่นอีกแล้วไปเด้งสองที่เรียบร้อยเก็บหน้ากากคนป่าบุคุดะโอ้ยเป็นครั้งแรกนะครับที่เก็บหน้ารูปหน้าเจ้าด็อกเตอร์ไนสตัส ลูกน้องของด็อกเตอร์นีโอครบสามหน้านะครับเล่นมาตั้งยี่สิบ part นะครับเพิ่งจะเคยเก็บได้อ้าว แล้วข้างหน้ากระโดดไปเจอระเบิดยังไงฟะนี่ แล้วจะกระโดดทำไมเนี่ยอ๋อ ต้องอ๋อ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 ตายนี่เองอ๋อ ยากมากครับด่าน น่าจะเป็นด่านโบนัสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคไม่เป็นไร ถือว่าลองผิดลองถูกครับครั้งแรกเพิ่งเคยเข้าด่านของเจ้าด็อกเตอร์ไนสตัสนะครับ โอเคไปลุยกันต่อ ไป เหยียบโอ้โหอันนี้กะจังหวะให้ดีนะครับรู้สึกว่ามันจะหมุนไป แปลกๆนะครับโอเค กระโดดเหยียบหัวนี่นะนี่นะลงมานี่นะโอ้โหพอดีเลยครับ เก็บตัวเพิ่มเป็นสิบห้าตัว โอ้ย ระวังเจ้าเฮ้ยจุดวาร์ปอยู่ข้างหน้านี่โอ้โหฉลองจุดวาร์ปเลยหน้ากากคนป่าช่วยชีวิตไว้ถึงก็ตายแล้วล่ะเก็บตัวเพิ่มอีกสองตัวเป็นสิบเจ็ดโอเคกระโดดเข้าจุดวาร์ปไปเลยโอ้เย่ ผ่านไปได้แล้วนะครับออกมาที่ map กันเลยผ่านกันไปแล้วครับกับด่าน Slippery Climb นะครับโอเค ก็ลุยกันต่อไปนะครับกับด่านหน้าที่มีชื่อว่า Lights Out นะครับโอเคจะเป็นอย่างไรไปพบกัน part หน้านะครับ part นี้ผมขอพักไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายโอ้เย่